กลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ใครมี 6 ข้อนี้เงินเข้าบัญชี 800 บาท 1,600 บาท 2,400 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ใครมี 6 ข้อนี้ในกลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มในคลิปนี้ คุณจะเงินเข้าบัญชีสูงสุดคือ 2,400 บาทครับกลุ่มเปราะบางเนี่ยมีใครบ้างถ้าหลักแล้วก็จะเป็น ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะ มาดูกันว่ากลุ่มในคลิปนี้จะเป็นใครครับ มาเริ่มกันครับ กลุ่มที่เปราะบางที่จะได้ก็คือต้องมี 6 ข้อนี้เท่านั้นนะ ถึงจะได้สูงสุด 2,400 บาทครับ เริ่มกันที่ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่1เนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 12 เดือน ภายในระยะเวลา 3 ปีหรือว่า 36 เดือนครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ หากคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาแล้ว สมมุติว่า 36 เดือนเนี่ย ใน 36 เดือนนี้คุณจะต้องจ่ายเงินสมทบมา 12 เดือนเป็นอย่างน้อยครับ หากว่าบางเดือนคุณจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง ขอให้ 3 ปีเนี่ย 36 เดือนเนี่ยต้องมี 12 เดือนที่คุณได้จ่าย ได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งม.33 อันนี้ไม่ค่อยน่าห่วงนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนายจ้างก็จะเป็นคนจ่ายให้นะครับ มาตรา 33 นะเพราะว่ามาตรา 33 เนี่ยก็คือทำงานนะครับ มีเจ้านายอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ สำหรับก็คือตรงนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับ ถ้าไม่มั่นใจว่า คุณได้จ่ายเงินสมทบมาหรือเปล่า ตรงนี้ก็ ให้ลองทบทวนตัวเองดูนะครับว่า จ่ายเงินสมทบมาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าครับ นี่ก็คือข้อที่สำคัญนะสำหรับมาตรา 33 ตรงนี้ หรือครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นมาตรา 33 คุณจะต้องเป็นข้อที่ 2 ครับ ข้อใดข้อ 1 นะ ข้อ 1 ข้อ 2 เป็นมาตรา 39 นะครับ มาตรา 39 เนี่ย ก็คือ สำคัญเหมือนกันนะครับ คือมาตรา 33 เนี่ยเมื่อกี้คือลูกจ้างในสถานประกอบการนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนั้น แต่มาตราที่เป็นมาตรา 39 นี้จะเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจนะ คือ 33 เนี่ยคือลูกจ้างในสถานประกอบการ 39 คือผู้ประกันตนโดยสมัครใจนะครับ ก็ ส่วนมีมาตรา 40 อีกก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ แต่ตรงนี้ ก็คือในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะ การที่จะได้เงินตรงนี้ก็จะต้องจ่ายเงินผู้ประกันตนมาตรา 39 จ่ายสมทบมาใน 36 เดือนเหมือนกัน ต้องจ่ายอย่างน้อย 12 เดือนนะ เหมือนกับข้อที่ 1 เลย คือข้อใดข้อ 1 ก็ถือว่าผ่านนะครับ จะเป็นข้อ 1 หรือข้อ 2 ก็ได้ ขอเพียงคุณจ่ายเงินสมทบมาใน 36 เดือนเนี่ยต้องจ่าย112 เดือนครับ นี่คือเงื่อนไขสำคัญที่จะได้เงินตรงนี้นะ หากไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ นะมาตรา 33 หรือไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะไม่ได้นะข้อ 1 ข้อ 2 มีข้อใดข้อ 1 ก็ถือว่าผ่าน โอเคนะต่อไปข้อที่ 3 ครับอันนี้ต้องผ่านทุกคนนะก็คือ จะต้องมีกลุ่มเปราะบางเฉลยแล้วเห็นไหมกลุ่มเด็กครับ เด็กที่นี้เนี่ยรัฐเอาตั้งแต่เด็กแรกเกิดเป็นหลักเลยนะครับจนเอาเด็กที่อายุไม่เกิน6ปีด้วยแล้วก็เอาเด็ก6ปีเต็มนะครับยังได้เงินแต่ห้ามเกิน6ปี หรือพูดให้ง่ายๆเลยครับอายุนะครับสมมุติว่าเพิ่งมายืมตาดูโลกครับ 0.1 สมมุติว่าผม 0.1 0.01 วันนะครับ 0.01 เนี่ยผมตัวแทนว่า1วันแล้วกันเพราะ 0.1 เนี่ยก็คือ1เดือนนะ1ก็คือ1ปีนะ 0.01 สมมุติว่าคือ1วันนะครับจนถึง6ปี เต็มนะครับ หรือ6ปีพอดี จะได้นะ คือตั้งแต่เกิดลืมตาดูโลกวันแรกเลยจนถึง6ปีเต็ม ก็จะได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากคุณมีเด็กแรกเกิดหรือมีบุตรอายุไม่เกิน6ปีหรือมีบุตรอายุ6ปีเต็มพอดีอยู่ในบ้านครับก็จะได้เงินตรงนี้แต่ห้ามเกิน6ปี นะนี่คือเงื่อนไขที่สำคัญหากไม่มีเด็กแรกเกิดอยู่ในบ้านจะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อสำคัญข้อที่3ครับมีเด็กแรกเกิดมีเด็กอายุไม่เกิน6ปีมีเด็กอายุ6ปีเต็มอยู่ในบ้านก็จะได้นะนี่คือข้อนี้ครับ นี่คือในส่วนของข้อที่3นะครับ โอเค ต่อไปนะครับในส่วนของข้อที่4ครับคือจะต้องมีการผ่าน การลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรคุณจะต้องไปทำการลงทะเบียนครับรับเงินสงเคราะห์บุตรเพราะว่าเงินในตรงนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยจะได้ทันทีนะ จะต้องไปแจ้งความประสงค์รับเงินด้วยโดยการแจ้งความประสงค์รับเงินครับคือการไปลงทะเบียนรับเงิน ซึ่งการลงทะเบียนรับเงินในโครงการนี้ครับชื่อว่าโครงการเงินสงเคราะห์บุตร เงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ก็จะให้เนี่ยแหละครับตามที่ผมได้บอกเลยคลิปนี้คือสูงสุดคือ 2,400 บาท ให้สำหรับคนที่มีบุตรนะ ต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรถึงจะได้ต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับ นะตรงนี้ก็ถ้าอยากจะลงทะเบียนก็สอบถามกันได้นะว่าอยากลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรพิมพ์บอกกันมาได้นะครับ หากคุณยังไม่ลงทะเบียนนะนี่คือข้อที่4ข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้ตอนลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ย ต้องจำให้ได้ว่าบัญชีธนาคารนะบัญชีอะไร บัญชีนั้นต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันครับเพื่อให้รัฐสามารถโอนเงินให้คุณได้ รัฐจะทำการโอนเงินให้คุณได้ครับก็ต่อเมื่อบัญชีคุณเปิดใช้งานหากบัญชีคุณปิดไปตอนนี้ต้องทำเรื่อง เปิดมาอีกครั้งนะครับโดยการที่จะ งดอายัดบัญชีถอนการอายัดบัญชีนะครับแล้วทำการเปิดบัญชีกลับมาใช้งานเหมือนเดิม หรือถ้าบัญชีไม่หมุนเวียนครับก็ให้ทำการโอนเงินเข้าไปเพื่อให้บัญชีมีการหมุนเวียนตรงนี้สำคัญนะหากบัญชีไม่มีการหมุนเวียนต้องรีบโอนด่วน จะโอนเงินเท่าไหร่ก็ได้ครับให้บัญชีเนี่ยมีความเคลื่อนไหวจะได้ไม่โดนปิดนะนี่คือข้อที่5 ข้อที่ 6 ครับจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้ตามจำนวนบุตรที่มีเลย ถามว่าทำไมได้เยอะจัง 2,400 บาทเพราะว่ามีบุตร3คนนะครับบุตรคนเดียวเนี่ยรัฐจะให้800ต่อคนนะบุตร2คนรัฐจะให้800 2คนก็เมื่อเอา800คูณ2จะเท่ากับ 1,600 บาท แล้วเมื่อนำ800มาคูณ3ครับถ้ามีบุตร3คนคือเป็น 2,400 บาท ก็เป็นจำนวนเงินที่ผมมองว่า เยอะนะครับสำหรับการดูแลบุตรของคุณต่อคนนะ800ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะเอามาช่วยค่า เลี้ยงดูนะครับค่าหลักๆแล้วก็จะเป็นค่านมนะ สำหรับเด็กนะครับหรือจะเป็นค่าแพมเพิร์สนะอุปกรณ์ดูแลเด็กต่างๆนะขวดนมนู่นนี่นั่น เงิน800ตรงนี้ก็จะนำมาใช้ในส่วนตรงนี้ได้นะต่อบุตร1คน2คน3คนนะ800ต่อคนให้สูงสุดคือ3คนนะก็คือ 2,400 บาท มีมากกว่านี้ก็จะได้เพียงแค่3คนนะ นี่คือข้อที่6ครับ ได้จำนวนบุตรที่มีเลย หากเป็นไปตามนี้ครับคุณก็จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรครับในเดือนพฤษภาคม ในวันศุกร์ที่30พฤษภาคม2568คุณอาจจะสงสัยครับทำไมได้วันศุกร์ที่30พฤษภาคมทำไมไม่ได้วันที่31เพราะว่า พฤษภาคมมี31วัน ทำไมได้วันที่30ล่ะ ก็เพราะวันที่31เนี่ยตรงกับ วันเสาร์ นะ31ตรงกับวันเสาร์ทำให้รัฐเนี่ย ต้องเลื่อนโอนให้เร็วขึ้นครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับเพราะได้เงินเร็วขึ้นเป็นวันศุกร์แทน เพราะว่ารัฐก็ปิดวันเสาร์ก็เลยได้วันศุกร์ ที่30พฤษภาคม2568แทนครับ ก็ยินดีด้วยกับทุกท่านที่ได้เงินครับคุณจะได้เงินครับถ้าคุณได้ 2,400 แสดงว่าคุณมีบุตร3คน ที่ผ่านเกณฑ์นะอายุ0ถึง6ปีเต็มถ้าคุณได้ 1,600 ก็แสดงว่ามีบุตร2คนได้800มีบุตร1คน นะจะเป็นไปตามนี้เลยครับ ดังนั้นทุกคนจะได้ไม่เท่ากันขึ้นกับจำนวนบุตรของคุณ มากสุดคือ 2,400 คือ3คนมีบุตร นะครับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยมาเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับรายละเอียดเนี่ยเงินสงเคราะห์บุตรก็เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 จ่ายเงินสมทบมา 12 เดือนภายใน 3 ปีนะครับ โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือเด็กนะครับเดือนละ800 บาทจากประกันสังคมจากตรงนี้เนี่ยสามารถเบิกได้ เงินสงเคราะห์บุตรคราวละไม่เกิน 3 คนตั้งแต่เกิดจนถึง 6 ปีเต็มนะครับ โดยผู้ปกครองที่เป็นผู้ประกันตนสามารถขอรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ครับเดือนละ800 บาทคราวละไม่เกิน3คนบุตร1คน800 2คน 1,600 3คน 2,400 บาทตั้งแต่เกิดจน6 ปีเต็มโอเคแต่คุณจะต้องเป็นไปตามที่ผมบอกทั้งหมดในคลิปนี้นะ ก็ไปย้อนดูนะครับทั้ง6ข้อ ถ้าเป็นไปตาม6ข้อนี้ครับคุณมีหมด นะข้อ1ข้อ2ข้อใดข้อ1นะครับ เพียงเท่านี้ครับก็จะรับเงินไปเลยสูงสุดคือ 2,400 บาท ก็คุณมีบุตรกี่คนครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยครับคุณมีบุตร1คนที่ผ่านเกณฑ์อยู่2คนผ่านเกณฑ์มีบุตร3คนผ่านเกณฑ์พิมพ์มาบอกผมหน่อยอยากรู้ว่ามีใครบ้างครับที่จะได้เงินกันตรงนี้ครับแล้วใครได้เงินเข้าแล้วนะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะรวมถึงในเดือนก่อนหน้าด้วยนะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าคุณได้เงินเข้ากันเท่าไหร่บ้างอยากจะฟังจากทุกคนจริงๆครับว่า เรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญกับทุกคนแค่ไหนโอเคแล้วเงินนี้เนี่ยคุณเอาไปใช้ ประโยชน์กับซื้ออะไรให้เด็ก บุตรของคุณบ้างนะครับพิมพ์มาเล่าให้ฟังหน่อยอยากจะฟังจากทุกคนจริงๆ